ครับ ขณะนี้กำลังหลานกำลังพาเล่นต่อสู้นะครับ จะต่อสู้กับหลานกัน อุ้ยอะไรนะ อะไรนะ อุ้ยน่ากลัว เอ้า อุ้ย ทำอะไร <laughs> ขี้ดื้อ ขี้ดื้ออะไรกันนี่ อ้าวยิงมา ยิงตามมาเลย ยิงมาเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวตายิงตอบนะ ตามีปืนสั้นนะเนี่ยในปืนสั้นเนี่ยอ้าวเตรียมตัวตายตุ้ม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  <laughs> ดื้อดื้อ เอา เอา ไปไหนนะวิ่งไปไหน <laughs> โอ้ยเวียนศีรษะแล้ว อะไรวะจะให้เล่นด้วยทุกอย่างเลย ฮะไปแล้วไปแล้วอะไรนั่นฮะ คนดื้อมานี่ มานี่มานี่ ไหนซ่อนแอบอยู่ที่ไหน มาเลยมายิงมาเลย เอายิงตามมาเลยมาเร็ว โอ้ยมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาเร็ว โอ้ยโอ้โอ้โอ้ตาแล้วตากลัวแล้ว เอาเอาเตรียมตาจะยิงคืนนะเนี่ยเอาตายิงคืนละเปี้ยงเปี้ยง ระวังให้ดีเปี้ยงเปี้ยง โอ้ยไม่เคยยิงก็ได้ยิงวันนี้แหละเอาเอาปืนหล่นแล้วนะ <laughs> โอ้ย อะไรนะทำไมมัวจังนะมานี่มาทางนี้มันถึงชัดเนี่ยเออโอเคครับเอานอนมา เอาไอ้นั่นมาเลย มาวาดรูปเลยเอาสมุดมาเรียนหนังสือเร็วมาเล่นยิงปืนอยู่นี่บ่โอ้ยย่านปึกอยู่โตขึ้นมาเนี่ย หลานคนนี้นี่ดื้อค่ะ นั่ง ทำไมนั่งสูงจังนะ ฮะ ให้ตานั่งด้วยสิ เอาทำอะไรนะ
นั่งนั่ง
โอ้ยนั่งพื้น อะไรคนอะไรน่ารักอย่างเงี้ยเอายิงมาตาจะให้ยิงเลย โอ้ยตายแบบนี้ละโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่อยู่นิ่ง โอ้ยแบบนี้ตายเนี่ยตาตายเนี่ยเอาแค่นี้ละครับขอบคุณนะครับ